อ้ปโอ้โหโอโันเกิดใครนี่แกแคอเเอต้องทำตามขั้นตอนั้นตอนนี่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 ยืดถุงอีแกแล้วมา ต้องทำตามนั่นโอ้ยนั่นทำมัได้อะไรบ้างดูสิดูสิโอ้ยแก๋เลยได้ชอบปูเลยชอบปูเลยอ้าวได้ขอบคุณครัพย่าขอบคุณครับยาย่ขอบคุณครับยามากของทิกเกอร์อันนี้ของทิกเกอร์อันนี้ลมใส่เค้กมาทังนี้มาทังนี้โอ้เหมือนกันเหมือนกันโดราเอมอนอะไรมอนคนละตัวอันนี้โเคอันนี้กันเก่งอันนี้ โดราเอมอนสวยมากไปกินหรออันนี้เลยไปอยามสวยอันนี้อะไปซื้ออยู่ห้าร้านนันซื้อให้น้องซิลเตอร์เลยคุณย่าจำได้จำได้เอาไหนยกก่อนให้ยกให้ป้านิ้งถ่ายรูปให้ป้านิ้งดูก่อน